ครับกับสวัสดีตอนแรกของวันที่สิบหกกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก สวัสดีแฟนเพจทางช่อง YouTube Uc พระโคซิ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งสวัสดีแฟนทาง Facebook ของงัวมูนิเมียสี Uc พระโคซิ่งเรียนและสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ของทางช่องนะครับ ครับก่อนอื่นก็ต้องนำเรียนพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี และพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมคลิปของทางช่อง ว่าเป็นอย่างงัวตัวเก่าคือเดี๋ยวลงคลิปสองสามเรา คือว่ามือเศร้านี่ผมเปิดคู่กันกับแม่ลูกผู้กามี คุณแม่ เอฟ ซี ทาง จังหวัดอุดรธานีเพิ่นปิดแม่ลูกผู้ไปครับพี่น้องครับเพิ่นขอแยกไป วันนี้กาเหลือโคมนี่ครับพี่น้องครับวันนี้ก็สิมาเปิดเดียวเลยครับพี่น้องครับ เข้าเรื่องกันเลยครับพี่น้องครับเพื่อว่าการเสียเวลาเป็นแม่ลูกเมีย งัวลูกแรกอายุ สี่ห้าเดือนแม่รุ่นท้องเด้อครับพี่น้องครับแม่เปอร์เซ็นต์ท้องสูงแต่ก็เอาไปรุ่นเอาครับพี่น้องครับแม่บ่สูงมาได้ครับสูงร้อยยี่สิบแน่ๆเลยครับลูกสาวก็สิ เม็ดแน่ๆครับพี่น้องครับ นี่ครับเป็นงัวบ่สูงมาได้ครับแจ้งมาก่อนครับพี่น้องครับ สำหรับสองตัวนี้แม่ลูกเมียนี่ ทางเฮาชิดแชร์ สองหมื่นสามพัน บาทนะครับพี่น้องครับ สองหมื่นสามพัน บาท ส่งฟรีให้สองร้อยกิโลเมตรหรือไกลกว่านั้นหรือตามตกลงกันนะครับพี่น้องครับ ถ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจ ก็โทรมาเบอร์โทรศัพท์ผมศูนย์ หก ห้า สอง ศูนย์ เจ็ด หก แปด แปด สี่ พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยนะครับพี่น้องครับ นี่ครับง้อง้อลูกเมียนี่ โดยปกติทั่วๆไปของทุกคอกกาสิ ราคาแพงกว่าแม่ลูกผู้อยู่แล้วครับพี่น้องครับ สังเกต หลายๆคลิปหลายๆ ช่องครับพี่น้องครับอันนี้กะ นำเรียนด้วยความจริงครับพี่น้องครับแม่ลูกเมีย ทางคนเลี้ยงเพิ่นก็บ่อยากคอยอยากขายนะครับพี่น้องครับเพิ่นก็เก็บไว้เป็นแม่พันธุ์ นี่ครับนำไปต่อยอดได้เลยครับพี่น้องครับสามารถทับพ่อใหญ่ได้ครับพี่น้องครับ ครับใจลูกหนาๆครับท้องหนาหรือ ว่าอยากผสมพอพันธุ์ได้ก็เลือกเอาครับพี่น้องครับตามใจมักได้ครับพี่น้องครับ นี่ครับสองหมื่นสามพัน ส่งฟรีสองร้อยกิโลเมตรหรือไกลกว่านั้นหรือตามตกลงกันได้ครับพี่น้องครับ นี่ครับเมืองชิปแห่งคักได้ครับพี่น้องครับก่อนที่ซื้อเมืองชิปแห่งคัก ถ้าบ่มักแนะนำอย่าซื้อครับพี่น้องครับก่อนที่ซื้อกะปรึกษาคนในครอบครัวก่อนว่าพ่อซื้อไปเลี้ยงบ่ครับพี่น้องครับ นี่ครับ ทางเอาบริการจะส่งถึงบ้านถึงซอง ก็ต้องเก็บเงินกันด้วยครับพี่น้องครับบ่ได้เรียกเก็บมาจำก่อนใดๆทั้งสิ้นครับพี่น้องครับ นี่ครับกินยาดีครับงัวพันนี้ครับทนแดดทนโลกทนฝนครับ ครับเมืองไหนครับพี่น้องครับเพราะว่าทั้งเอา ถ่ายทำบ่ได้ถ่ายทำแบบคอนเทนต์ครับพี่น้องครับถ่ายสดอัดสดลงไปหมองดีก็ลงหมองบ่ดีก็ลงครับพี่น้องครับ เพื่อพ่อแม่พี่น้องที่เขามารับชมชิมของผมนี่สิได้ตัดสินใจง่ายขึ้นครับพี่น้องครับว่าพ่อไปเลี้ยงบ่ครับพี่น้องครับ นี่ครับ เป็นไทยไทยเด้อครับพี่น้องครับไทยพันๆเนี่ย นี่ครับ ผู้ใดมาความสูงความใหญ่บอกผ่านเลยเด้อครับพี่น้องครับ กับบ่สูงปานไหนครับพี่น้องครับ ความใหญ่ก็สิบ่ใหญ่ปานไหนดอกครับพี่น้องครับแต่ว่ากับพ่อเลี้ยงครับราคานี่ครับเพราะว่าได้ตัวเมียสองตัวนะครับพี่น้องครับ สองหมื่นสามพันบาทเท่านั้นเด้อครับพี่น้องครับ นี่ครับกฎกติกาของทางข้อก็วางไว้เช่นเดิมนะครับพี่น้องครับจะโทษเล่นโทษตัวโทษต้มกัน มักอีหลีก็จังโทรมาเปลี่ยนมักอีหลีก็จังโทรมาต่อเด้อครับพี่น้องครับ เพราะว่าให้เห็นใจทั้งข้อน้ำครับพี่น้องครับถ้าโทษเล่นโทษตัวโทษต้มกันโทษความสะใจนี่ทางข้อเกิดความเสียหายแน่นอนครับพี่น้องครับ เกิดแล้วก็อีกอย่างเสียโอกาสของผู้ที่เพิ่นอยากได้ไปเลี้ยงอีหลีครับผู้เพิ่นมักงัวสายพันธุ์นี้ก็มีครับพี่น้องครับ เพิ่นเลี้ยงไว้ก็มีหลายอยู่ครับพี่น้องครับ นี่ครับ อย่างน้อยๆก็ได้แม่พันธุ์สองตัวครับพี่น้องครับสามารถทับพอใหญ่ได้ครับพี่น้องครับ นี่ครับ อย่าลืมนะครับท่านใดที่สนใจก็โทรมาตามเบอร์ที่ผมให้ไว้เด้อครับพี่น้องครับเป็นงัวส่งฟรีบ่มีมัดจำครับพี่น้องครับ หรือพ่อแม่พี่น้อง เห็นสมควรเท่าไหร่มีงบเท่าไหร่ ก็โทรมาพูดคุยกับผมผู้บอกอยู่นี่แหละครับพี่น้องครับถ้าพ่อแบ่งได้ผมก็แบ่งให้ไปเลี้ยงครับพี่น้องครับ ถ้ามันบ่ไกลกันหลายก็แบ่งกันไปเลี้ยงครับพี่น้องครับถ้ามันไกลเกินสองสามร้อยกิโลเมตรก็ต้องพูดคุยกันอีกอย่างหนึ่งนะครับพี่น้องครับเพราะว่าก็ต้องซอยค่าน้ำมันทางของน้ำครับพี่น้องครับ อันนี้บอกกันตรงๆหรอกครับพี่น้องครับ บ่แม่นว่าขายดีเอาหนาครับพี่น้องครับขายเพื่อความอยู่รอดขายเพื่อเลี้ยงชีพครับพี่น้องครับ บางที่ทั้งข้อขายไปขาดทุนเจ็บโตก็หลายครับพี่น้องครับ ก็ต้องแบ่งพี่แบ่งน้องส่งฟรีให้เขาครับแม้สิขาดทุนทั้งข้อก็ส่งฟรีให้ครับ เพราะว่ามันเป็นนโยบายของทางข้ออยู่แล้วครับพี่น้องครับนี่ครับบ่ผิดหวังแน่นอนครับแม่ลูกเมียงัวลูกแรกครับพี่น้องครับ สองหมื่นสามพันนะครับพี่น้องครับฝากเบอร์ท้ายคลิปอีกทีนึงครับ ศูนย์หกห้าสองศูนย์เจ็ดหกแปดแปดสี่นะครับพี่น้องครับพิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยนะครับพี่น้องครับ สำหรับไทยคลิปนี้ก็ขอฝากช่อง YouTube Uc พระโคซิ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งฝากเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจทีมงานหาวัวเฮานำเลยนะครับพี่น้องครับ ช่องเฮาเน้นไทยทำจริงบ่ได้ขายคอนเทนต์นะครับพี่น้องครับฝากพี่ฝากน้องติดตามฝากพี่ฝากน้องเขาเมืองชิปทางช่องได้ครับพี่น้องครับซอยสนับสนุนลูกในบ้านหวานในสวนครับครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ